No!
สวัสดีครับ ชอบรีวิวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงรถยนต์ Toyota Veloz ของผมนะครับ กับการใช้งานมาประมาณ หนึ่ง ปีกับอีกประมาณสักเกือบเกือบเดือนนะครับผม และถ้าจะวัดเป็นจำนวนไมล์นะครับ ก็วิ่งไปประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย กว่ากิโลแล้วล่ะครับ และสำหรับในวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงนะครับปัญหาที่หลายๆคนนะครับในกลุ่ม Toyota Veloz เนี่ยเขาพูดถึงกันแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ใหญ่โตมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาทำรีวิวนะครับพูดถึงในจุดที่เป็นปัญหาตัวนี้สักหน่อยครับว่ามันคืออะไรตรงไหนยังไงบ้าง กับคำที่เรียกได้ว่าจะเป็นการบูลลี่เลยก็ว่าได้ครับสำหรับ Toyota Veloz นั่นก็คือไอ้ตัวหอยเชอรี่นะครับที่มันเกิดขึ้นกับรถคันนี้ครับมันมีความสัมพันธ์อะไรกันยังไงบ้างครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ แน่นอนแหละครับว่าผมเองนะครับที่เป็นผู้หนึ่งที่ใช้ Toyota Veloz เหมือนกันเนี่ยก็รู้สึกแบบว่ากังวลใจนะครับว่าเฮ้ยรถของเราเนี่ยครับมันจะมีสภาพแบบนั้นหรือเปล่ามีอะไรมันผุดออกมาตรงบริเวณตาน้ำบริเวณนั้นไหมผมก็คอยแบบว่ามาเปิดดูนะครับแล้วก็มาเช็คดูว่าเฮ้ยมันมีไหมวะก็เอากล้องลงไปถ่ายดูใกล้ๆอย่างเงี้ยครับตัวเองเนี่ยก็เป็นผู้ใช้รถอย่างเดียวไม่ค่อยได้มีความรู้เทคนิคอะไรต่างๆครับเกี่ยวกับเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยรู้ก็คือเป็นผู้ใช้งานคนหนึ่งเหมือนกันและเท่าที่ผมดูในกลุ่มเนี่ยครับก็ถือว่ามีอยู่หลายเคสเหมือนกันนะที่เขาเจอปัญหานี้บางคนก็บอกว่ารถที่ผลิตในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็คือในปีที่เขาเกิดมาเนี่ยนะมันอาจจะไม่มีปัญหาแต่ในปีที่บอกว่าผลิตออกมาในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยหรือว่าในท้ายปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอาจจะเจอปัญหาได้แต่อย่างไรก็ตามครับก็ยังไม่มีใครที่จะมาฟันธงได้ครับว่าปีนี้เกิดปีนั้นไม่เกิดเลยก็อาจจะมองได้ว่าอาจจะเป็นได้ว่าเป็นคันๆไปเนาะบางท่านก็อาจจะเจอบางท่านไม่เจอหรือว่าต่อไปในอนาคตอาจจะเจอก็ไม่มีใครรู้เหมือนกัน อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับวันนี้ผมเนี่ยมาทำคลิปนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการแบบเอ่อโจมตี Toyota หรือว่าอะไรยังไงนะเพราะผมมองว่า Toyota เองเนี่ยเขาก็กำลังแบบว่ามองหาทางออกให้กับผู้บริโภคของเขาเองเขาน่าจะกำลังแบบว่าดูแลเรื่องนี้เคสนี้กับประเด็นปัญหาเนี่ยของรถรุ่นนี้อยู่นะครับและกับคันของผมเองเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะยังไม่เกิดนะครับกับปัญหาไอ้ตัวตาน้ำที่มันมีแบบว่ามีน้ำไอ้ตัวน้ำหล่อเย็นเนี่ยครับมันพุ่งออกมา แล้วก็ทิ้งคราบสีชมพูเอาไว้แบบชมพูพลิ้งเลย จนมีคนนะครับบูลลี่ครับว่ามันเป็นคราบของหอยเชอรี่ อาจจะเคยเห็นแบบว่าไอตัวหอยเชอรี่นะครับที่มันเกาะอยู่ตามแบบว่าตามพืชตามแบบว่าอ่าพวกอะไรพืชน้ำอะไรต่างๆเนี่ยครับ แต่ตอนนี้ครับมันมาเกิดขึ้นอยู่ที่บริเวณห้องเครื่องนะครับไอตรงตาน้ำนะครับของเครื่องยนต์ของ Toyota Veloz ซะแล้ว แต่ก็เอาเถอะนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะยังไม่เจอ ผมก็รู้สึกกังวลเหมือนกันนะ ว่ากับการใช้งานต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับรถของผมหรือเปล่า ในช่วงที่เขาประกันเป็น warranty นะครับในช่วง ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเนี่ยมันจะแบบพ้นช่วงนี้ไปแล้วมันจะเจอไหมอะไรไหมคิดอยู่เหมือนกันนะ และผมเองก็เชื่อว่ามีบางท่านนะครับที่เจอปัญหานี้แล้วก็เอารถเข้าสู่ศูนย์บริการ ก็เข้าใจได้ว่าอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบว่ากำลังประเมินอยู่ครับว่าจะได้รับการแบบว่าแก้ไขอะไรยังไง บางเคสเนี่ยผมได้ยินว่าทางศูนย์บริการหรือว่าทาง Toyota Motor เนี่ยเสนอให้เปลี่ยนฝาสูบ มันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกสำหรับบางท่านนะครับที่ว่าเออถ้าเกิดแบบเปิดฝาเครื่องหรือว่าเปิดฝาสูบเนี่ยครับมันอาจจะเชื่อมหรือว่าออกเข้าไปแบบว่าไม่เหมือนกับตอนที่ผลิตออกจากโรงงาน ผมก็ไม่รู้หรอกว่าการแก้ไขแบบนี้ครับพอศูนย์บริการเขาฟันธงออกมาแล้วเนี่ยมันจะโอเคไหมมันจะดีในระยะยาวหรือเปล่า หรือมันจะกลับมาเป็นอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่า แม้กระทั่งมันจะเกิดเคสอะไรที่มันแบบว่าเฮ้ยนอกเหนือไปจากสิ่งที่มันเคยเป็นอยู่ไหมก็ไม่มีอะไรที่แบบว่าจะมาสามารถแบบว่าฟันธงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สักทีเดียวนะก็ไม่รู้เพราะว่ามันยังไม่มีใครที่ได้รับการแก้ไขที่แบบว่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอากลับมาใช้งานไปสักระยะหนึ่งมันจะแบบเออโอเคเลยไหมหรือว่ามันจะกลับมาเป็นอีก หรือว่ามันจะแย่กว่าเดิมไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าครับผมก็ไม่อยากที่จะให้กลุ่มผู้ใช้ Toyota Veloz นะครับรู้สึก panic แล้วก็วิตกกังวลมากจนเกินไปเนาะเอออย่างตัวผมเองเนี่ยถามตัวผมว่าผม panic ไหมมันก็มีนะมีบ้างแหละคือมันจะแบบว่าเฮ้ยไม่เลยไม่คิดเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าทุกวันนี้ตอนเช้าๆมาผมก็จะพยายามเปิดฝากระโปรงหน้านะแล้วก็มาเช็คดูซิว่าเฮ้ยน้องยังโอเคอยู่ไหมไม่น้ำตาไหลใช่ไหมไม่มีหอยเชอรี่พวยพุ่งออกมาใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือผมก็พยายามคอยเช็คอยู่แต่ก็จะพยายามไม่ไปเปิดมันบ่อยๆนะอาทิตย์หนึ่งประมาณสัก สองสาม ครั้งนะก็ถือว่าบ่อยนะจริงๆแล้วนะเพราะว่ากับการเปิดฝากระโปรงบ่อยๆผมก็กลัวว่าไอ้ตรงบริเวณไอ้ขอบอะครับที่มันจะเป็นแบบว่าตรงขอบไฟอะไรต่างๆพวกนี้มันจะแตกเสียหายชำรุดได้เร็วเกินไปไหมอะไรเงี้ยก็คิดไปต่างๆนานาเนาะแต่ก็ไอ้ตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ผมมองว่ามันก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะก็เช็คมันเอาไว้สักหน่อยก็ดีแล้วล่ะเช็คไปเถอะ กับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยคิดแล้วก็รู้สึกแบบไม่อยากให้เกิดขึ้นนั่นแหละนั่นก็คือเราซื้อรถมาใหม่ๆมือหนึ่งป้ายแดงเราก็ไม่อยากรู้สึกว่าเฮ้ยรถเราต้องแบบว่าไปเปลี่ยนอะไหล่แบบว่ารวดเร็วอะไรแบบนั้นเนาะยังใช้ไปไม่ถึงไหนเลยคือเปลี่ยนอะไหล่ซะแล้วบางคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่าเลยอะไรเงี้ยผมก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันแต่ผมเองเนี่ยอย่างรถผมเองเนี่ยครับผมก็เคยเปลี่ยนอะไหล่มาแล้วถึงสองครั้งนะครับนะแต่ชิ้นแรกเนี่ยคือเป็นช่วงบริเวณตรง ขอบไฟครับที่เป็นอ่าไอตัวแผงไฟเลยทั้งทั้งแผงเลยเนี่ยครับที่มันโดนอันนั้นคืออันนั้นเป็นถือว่าเป็นอุบัติเหตุแล้วกันนะมันโดนกิ่งไม้ตกลงมาใส่แล้วมันก็แตกไป ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบเออมันมันก็จำเป็นที่ต้องเปลี่ยน แล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยเนี่ยคือในเรื่องของพวงมาลัยนะครับผมเคยทำรีวิวเอาไว้แล้วนะที่ว่าเวลามันแบบว่าจังหวะที่เลี้ยวเนี่ยมีเสียงเงี้ยอาร์ตเหมือนกับเสียงยางยืดเนี่ยไอ้ตรงนั้นเองผมก็เปลี่ยนไอ้ตัวกลไกครับที่อยู่ในระบบพวงมาลัยไปแล้วเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นหนึ่งไปแล้วนะแต่ก็เออไม่เป็นไรหรอกมันอยู่ในช่วง warranty แล้วก็เป็นการควบคุมดูแลของศูนย์บริการ ผมก็สบายใจได้ คิดแบบคิดบวกเอาไว้ก่อนนะอย่าไปคิดอะไรมาก ไม่ต้องไปคิดหรอกว่าเฮ้ยเราใช้ไปแล้วเราเพิ่งซื้อมา เราต้องมาเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่มันก็จะไม่สบายใจถูกไหมแต่เรามองว่าคิดในทางที่ดีคือว่าพอเราเจอปัญหาศูนย์บริการไม่ทิ้งเราโตโยต้าไม่ทิ้งเรานะครับเขาดูแลเราอย่างดี ตรงนี้โอเค โอเคแล้วครับ สุดท้ายเนี้ยผมก็อยากจะฝากไว้สำหรับกลุ่มผู้ใช้ Toyota Veloz นะครับ ใครที่กำลังวิตกกังวลก็ไม่ต้องไปวิตกจนมากจนเกินไปนะครับ เราก็มามาตรวจเช็คนะครับ ผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะกับการที่แบบเราคอยมามาตรวจเช็คบริเวณห้องเครื่องของรถเรานะครับว่ามันยังโอเคอยู่หรือเปล่า เพราะอันที่จริงแล้วเนี่ยครับกับการใช้งานเนี่ยผมมองว่าเราเองเนี่ยครับก็ต้องคอยหมั่นรักษาดูแลครับในเรื่องของระดับน้ำนะครับ ในเรื่องของการตรวจเช็คน้ำมันเครื่องนะครับว่ามันพร่องไปไหมหรือว่าน้ำมันเบรกระดับมันโอเคอยู่หรือเปล่า น้ำหล่อเย็นเนี่ยครับบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ซึมให้เราเห็น แต่ถ้ามันพร่องไปนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะก็ต้องดูแลกันหน่อย หรือแม้กระทั่งนะครับไอ้ตรงน้ำบริเวณน้ำพักนะครับสำหรับในการแบบว่าเป็นฉีดกระจกอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องแบบว่าหมั่นเติมเอาไว้ให้มันแบบอยู่ในระดับที่แบบว่าพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ก็นั่นแหละนะครับ ก็คือว่าผมมองว่าทุกๆคนเนี่ยก็คงไม่อยากแบบว่าให้มันมีเรื่องราวอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นกับสิ่งที่เรามีอยู่ก็คือรถยนต์ของเราเนาะเอาเป็นว่าหากเราเจอปัญหาอะไรนะครับที่เกี่ยวกับรถรุ่นนี้ หรือจะเป็น Defect เป็นแบบว่าจุดบกพร่องอะไรต่างๆ เราก็มาร่วมกันแชร์ครับให้เป็นประสบการณ์ แล้วก็เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนจะได้มาเรียนรู้ได้ด้วยครับว่ารถรุ่นนี้มีอะไรที่เป็นจุดที่น่าสนใจที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ และเราก็มาช่วยกันเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงที่จะมาช่วยกันแบบว่าให้พวกเราเนี่ยครับได้แบบเอ่อคอยแบบว่ารับรู้แล้วก็จะได้แบบเออแก้ไขได้ทันเวลา แล้วก็จะได้แบบว่าไม่ทะเลอะทะล่าแล้วก็แบบปล่อยให้มันเป็นไป และสุดท้ายก็คือเป็นปัญหาใหญ่ที่ตามมานะครับ และผมก็อยากจะพูดทิ้งท้ายไว้ตรงนี้อีกสักครั้งนะครับว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มีเจตนาอะไรที่จะมาแบบว่าเออเป็นการแบบ bias Toyota หรือว่าจะเป็นการมาแบบมาโจมตีนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็คือผู้ที่ใช้งานรถยนต์ Toyota Veloz และก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ที่แท้ทรูเลย ไม่ได้มีใครจ้างให้ผมมารีวิวใดๆทั้งสิ้นนะครับ และผมเองเนี่ยก็ยังคงรู้สึกว่ากับการใช้งาน หนึ่ง ปีกว่าๆกับรถยนต์คันนี้ผมยังคงชื่นชอบ แล้วก็ผมรักรถคันนี้มากๆ เอาเป็นว่าใครที่นะครับที่กำลังมองหารถยนต์รุ่นนี้อยู่นะครับอาจจะเห็นเข้าไปเช็คกระแสข่าวต่างๆนะครับไอเรื่องของน้ำซึมตรงตาน้ำของเครื่องยนต์ก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรมากครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไขนะครับ และก็จริงๆแล้วนะครับมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ ผมก็รอดูเหมือนกันว่ามันจะเกิดกับผมเมื่อไหร่ ผมเองนะก็คงจะต้องตั้งรับแล้วล่ะว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับผมนะผมก็คงจะต้องแบบติดต่อไปที่ศูนย์บริการ แล้วก็รับการแก้ไขต่อไปแค่นั้นเองทำได้แค่นี้เนาะ วันนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกๆคนนะครับที่มีเคสนะครับได้รับการแก้ไขอย่างดีนะครับ ได้รับการดูแลจาก Toyota อย่างดี ฝาก Toyota Motor ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ไปครับ บ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.